สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณยายจบหรือว่าคุณครูภคนันท์นั่นเองนะคะ จะพามาประดิษฐ์เป็นการ์ดปีใหม่สคสปีใหม่ของเรานะคะ นี่ค่ะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะทำได้หลายแบบนะคะ เราจะพับเข้าแบบนี้ นี่คือตัวอย่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น pop-up นะคะมาดูขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ อันดับแรกเลย เตรียมกระดาษไว้ก่อนนี่ค่ะ กระดาษ A4 ของเรานะคะ จะเป็นกระดาษ100 ปอนด์หรือว่ากระดาษ A4 ธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะเป็นกระดาษโฟโต้ก็ได้นะคะ แล้วเราเอาแบบนี่คือการออกแบบของเรานะคะ มาทาบลงในกระดาษ A4 ของเราค่ะ ทาบลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ทาบลงไปตามนี้นะคะ แล้วเราก็วาดรูปตามตัวอย่างของแบบได้เลยค่ะนะคะ นี่ ปื๊ดเลยค่ะ ได้ตามแบบแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะตัดตามแบบเลยนะคะ พอเราได้แล้ว นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นรอยหรือเปล่า รอยอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวคุณครูภคนันท์ขีดให้ชัดหน่อยนึง นี่ค่ะ นะคะ ขีดให้ชัดนิดนึง นี่ค่ะ แบบหน้าตาจะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราตัดออกมา พอเราได้แบบนี้ปุ๊บนะคะ ใช้กรรไกรตัด แล้วเราจะได้แบบนี้ พอเราได้รูปร่างแบบนี้เสร็จนะคะ เรานำมาตกแต่งมาวาดรูป เราอยากได้รูปอะไรล่ะ อุปกรณ์ของเราก็สี แต่งง่ายๆนะคะ อันนี้ นะ เราจะทำเป็น ต้นไม้หรือว่าทำเป็นดอกไม้แล้วแต่เราก็อยู่ที่เรานะคะ เราวาดรูปนะคะ ของคุณครูก็ จะแบบนี้เอาง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาสีดำลงนะคะ สีดำลงจะทำการ์ดสคสค่ะนะคะ เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ประหยัด นะคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะทำให้ผู้ใหญ่หรือว่าเด็กๆว่างๆก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาสีดำลงค่ะนะคะ นี่ใช้สีดำลงนะคะ ตัดด้วยสีดำนิดนึงนะคะ มันก็จะดูดีขึ้นมาหน่อย มันก็จะเด่นจากที่เมื่อตะกี้ มันเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ มันก็จะเด่นขึ้นมาเห็นไหม นี่ค่ะเห็นไหมต้นไม้ของเราเด่นขึ้นมาแล้วเอาอย่างง่ายๆนะคะเราก็วาดดอกไม้ลงไป นะอันนี้เราตกแต่งเสร็จแล้วก็ นี่ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ pop-up ตัวนี้ pop-up ตัวนี้ไม่ได้ยากนะคะเราวาดรูปผีเสื้อหรือว่ารูปคนหรือว่ารูปตุ๊กตาแล้วแต่นะคะที่เราอยากจะทำนะคะนี่นะคะ สคส นะวาดรูปตุ๊กตาใส่นะคะแล้วแต่อยากจะทำนะคะหลังจากนั้นปุ๊บ ดัดแปลงไปนำไป สอนวิชาอื่นก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นรูปสคสนะคะอาจจะเป็นหนังสือทำมือเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับ วัฏจักรของผีเสื้อก็ได้นะคะเราอาจจะทำนะคะวาดรูปเกี่ยวกับพวกผีเสื้อวัฏจักรการเจริญเติบโตของผีเสื้อแบบนี้ก็ได้นะคะเอามาทำ นี่ ได้เสร็จแล้วนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม ตัวนี้เราพับขึ้นมาค่ะเอาตัวนี้นะคะมาพับสอดใส่อย่างนี้ เอากาวทานะคะ กาวในนี้ที่นี้ไม่ต้องไปใช้กาวลาเท็กซ์ค่ะใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ นี่ เราก็จะได้ผลงาน สวยไหมคะ ทำแบบง่ายๆนี่ วิธีทำแบบง่ายๆนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะการประดิษฐ์การ์ดปีใหม่มีหลายรูปแบบหลายทรงนะคะ การ์ดสมัยใหม่มีเยอะแยะนะคะแต่นี่ครูภคนันท์พาทำการ์ดง่ายๆการ์ดง่ายๆนะคะแบบนี้ก็ได้หรือเราจะติดรูปเรากับครอบครัวก็ได้แล้วแต่นะคะอุปกรณ์ก็คือกระดาษ สีกระดาษโปสเตอร์กระดาษ100 ปอนด์ได้หมดเลยค่ะแล้วก็มาวาดรูปตามแบบของเขาใส่ลงไปในนี้ นะคะ แล้วเราก็ตัดออกมาได้ลักษณะแบบนี้ใช้สีนะคะ จะเป็นสีไม้ หรือสีน้ำที่เราชอบสีเทียนก็ได้สีเมจิกก็ได้แล้วแต่เรานะคะแล้วเราก็มาวาดรูปสร้างจินตนาการลงไป วาดรูปผีเสื้อหรือจะทำเป็น pop-up ง่ายๆตัวนี้ก็คือวาดจากกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะแล้วก็มาแปะลง นะคะไม่ได้ยากเลยนะคะอันนี้คือการทำ การ์ด เทศกาลปีใหม่หรือจะทำเป็นหนังสือทำมือหนังสือเล่านิทานให้กับเด็กๆฟังก็ได้หรือจะทำเป็นวัฏจักรของ ผีเสื้อก็ได้นะคะ ถ้าสนใจ นะคะเอาไปทำได้นะคะไม่ว่ากันนะคะไม่ได้ห่วงห้ามค่ะนะคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ